ก็มีพี่ๆที่มอบของขวัญให้เป็นรถคันเล็กๆคันหนึ่งก็มี
อา
แบบปีกบ้าง backdrop เป็นเงินบ้างไม่ได้แบกในท้องแท่งท้องแท่งก็แยกมาต่างหาก
รถ
ว้าย
รวมๆก็ประมาณเจ็ดหลัก up ได้ครับที่แรกเห็นที่เห็น status อะเราก็แบบแอบเป็นห่วงเลยนุ๊กธนดลเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เขาจะคิดทุกคำที่เขาโดนดูถูกโดนว่าทุกอย่างในหัวใจอะค่ะเขาเป็นคนที่น่ารักเสมอเสมอต้นเสมอปลายลูกปลายก็เติบโตมากับดราม่าด้วย มันไม่ใช่ดราม่าแรกที่เราเจอ เราเจอมาเยอะแยะมากมาย
ถึงกับปลื้มปริ่มกับ เอฟ ซี สายเปย์ที่เปย์หนักให้กับป๊ายปายโอริโอ้ หรือฉัตรนภาเขียวขำ ทั้งรถเงินทองหลักล้านในวันครบรอบวันเกิดที่ผ่านมา โดยที่ป๊ายปายได้เปิดใจขณะมาร่วมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ ที่ไอคอนสยาม ว่าเพิ่งจัดงานวันเกิดครบรอบอายุ ยี่สิบแปด ปีไปหมาดๆ ซึ่งปีนี้พิเศษสุดกับเหล่า เอฟ ซี ที่ทำเซอร์ไพรส์ให้ปลื้มสุดๆ ด้วยการมอบของขวัญเป็นรถยนต์เงินสดและทองคำอีกจำนวนหนึ่ง แต่ขณะที่แฟนคลับเปย์เยอะขนาดนี้ กลับห่วงความรู้สึกของคู่จิ้น นุ๊ก ธนดล ศิริแวว ที่ถูกเพจร้านอาหารแห่งหนึ่ง โพสต์ข้อความแซะว่ามีแฟนคลับหรือไม่ ถือว่าไม่ให้เกียรติกัน ซึ่งป๊ายปายก็ได้ให้กำลังใจนุก และขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้ไวๆ
ตั้งเป้าไว้ประมาณห้าร้อยท่านที่จะไปที่ศรีสะเกษแต่ทะลุไปเกือบ พันห้าร้อย ท่าน
สองเท่า
สองเท่าเลย
สามสามเลยมั้ง
อ่ะสองครึ่งก็ได้
เอ
เออแล้วเรารับมือยังไงแบบเนี้ย
อ
เพราะมันเกินเป้าไปเยอะมากเลยอะ
ปล่อยจอยเลยครับวันนั้นแบบว่าปล่อยจอยแบบฟรีสไตล์เปรียบเสมือนบ้านทุกคนเองเลยใช่ครับ
อา สถานทงสถานที่คือพร้อมอยู่แล้ว
สถานที่พร้อมสำหรับทุกๆท่านอยู่แล้วครับ
อาหงอาหารล่ะคะ
อาหารไม่พร้อมครับหากินเอาเอง
<laughs>
ก็ถือว่าในเนื้องานของเราพื้นที่มันมันพออยู่แล้ว
อืม
ก็เลยแบบว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไรขาดตกบกพร่องครับ
แล้วทุกอย่างคือมาเซอร์ไพรส์หน้างานเลยไหมคะ?
เซอร์ไพรส์หน้างานทุกอย่างเลยตามจริงมันเป็นในช่วงหน้าฝนด้วยเราเรากลัวฝนตกมากแต่ก็ขอเทวดาฟ้าดินสรุปวันนั้นว่าฝนไม่ตกแค่นั้นครับที่กังวล
เออ คุณพ่อที่เตรียมการไว้ยิ้มแก้มปริเลยไหมครับคุณ
ยิ้มแก้มปีมาเลยค่ะ
เออ
เออ
ได้เจอเซอร์ไพรส์อะไรจากแฟนๆบ้างในงานนี้
ก็แค่เป็นแฟนไปร่วมในหนึ่งความทรงจำวันเกิดก็ดีใจมากแล้วครับแค่นั้นก็พอแล้ว
นุ๊กกับปาย อะไรอย่างเงี้ย จะนึกถึงเรื่องของขวัญนี้เป็นแผง ๆ อะไรอย่างงี้
อ่าแต่ก็มีพี่ๆที่มอบของขวัญให้เป็นรถคันเล็กๆคันหนึ่งก็มีใช่แล้วก็มีธรรมดาเป็นแบบแบบปีกบ้าง
อา
backdrop เป็นเงินบ้างเยอะแยะ
รถคันเล็กนี่แบบแบบแบกทองแท่งมาในรถคันเล็กหรือเปล่าคะ
อ่าไม่ได้แบกในท้องแท่งท้องแท่งก็แยกมาต่างหาก
ว้าวกี่บาทกี่บาทหนักหนักเท่าไหร่ทองแท่ง
ท้องแท่งก็ประมาณ
ปีนี้
ไม่ไม่เยอะครับบาทบาทสองบาทสามบาทครับผม
อ่าแล้ว
ปีกเงินสดก็มีครับมีอ่า
เอ่อปีนี้เป็นปีกอะไรปีกมังกรหรือปีกอะไรคะ
เป็น backdrop ความสำเร็จมากกว่าครับอ่าปล่อยผลงานเพลงใหม่ไปด้วยเขาเลยทำ backdrop มา
อ่า
อ๋อ
เป็น backdrop เงินอะไรครับ
มูลค่า มูลค่าคร่าว ๆ เท่าไรคะ ที่เขาบอกเรามาเนี่ย
รวมๆแต่มีรวมๆก็ประมาณเจ็ดหลัก up ได้ครับ
เจ็ดเจ็ดหลักปลาย ๆ หรือต้น ๆ คะ
เอ่อต้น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 ครับครับ
ทำบุญด้วย
อ่าก็มีทำบุญเพิ่งไปมาเมื่อวันก่อนครับที่โรงเรียนเด็กพิเศษหัวหิน
ค่ะ
ใช่แล้วก็นำเป็นเป็นทุนการศึกษาไปมอบให้กับน้องๆจากพี่ๆเป็นโปรเจกต์จากพี่ๆแฟนคลับนี่แหละครับก็นำทุนไปมอบให้กับน้องๆเอ่อหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทอ่าทำได้ก็ที่ผ่านมาก็ปล่อยไปถ่ายชีวิตโคกระบือมีมีโคหนึ่งโคหนึ่งตัวแล้วก็กระบือหนึ่งตัวใช่อยู่ที่ปทุมธานีครับแต่มันเป็นคล้ายๆโรงฆ่าสัตว์ด้วยครับใช่
อ๋อ ทำไม ไอ้ ไอ้ที่ว่าไป ไปที่ศูนย์เด็กเล็กคืออะไร
เอ่อเด็กพิเศษหัวหินครับ
เด็กพิเศษ อา
ในส่วนหนึ่งมันเป็นของโปรเจกต์ของพี่ๆแฟนคลับ แล้วก็แล้วก็มีเพจอีจันด้วยตอนนั้นที่เป็นคนคนพาไปด้วย
รู้สึก
มันมันมันเกินคาดมากเราได้ไปเห็นชีวิตของน้องๆที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็ การเป็นอยู่ของน้องเขา คือมันมันทัดใจตรงที่แบบว่า เด็กบางคนเกิดมาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขาก็ยังต้องอยู่ในในตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อา
เราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวตรงรอบหน้าพี่จะนำของเล่นนำสิ่งของทุกอย่างไปมอบให้นะ
คือเราได้เห็นปัญหาแล้ว
ใช่เห็นปัญหาใช่ครับ
เออ ๆ
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษ
ก็มีโปรเจกต์ร่วมทำบุญกับนุ๊กธนดลด้วย
อืม
ใช่คุณนุ๊กแล้วก็เป็นพี่แฟนคลับในการสร้างการสร้างเมรุ สร้างเมรุ
อา
ใช่ครับ
อันนี้เรากับ
อ่า
drama ที่เขาแบบว่าร้านอาหาร อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นการดูถูกเราไหมอะ?
มันเป็นการดูถูกไหมปายก็ว่า มันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับ ก็ถ้าถ้าในมุมของปายนะ แล้วแต่ว่าถ้าร้านเขาจะโพสต์ยังไง มันก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับในมุมของร้านเขามากกว่าครับ
อืม
แต่ใน part ของนุ๊กธนดลแล้วก็ปาย เราเราอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น
อา
แต่ถ้าถามว่าในความรู้สึกของนุ๊กอ่ะมันก็ต้องรู้สึก fail อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นกระทบอะไรกับปาย
อืม
แต่
อืม
แต่มันจะกระทบกับความรู้สึกของนุ๊กธนดลมากกว่า
ห่วงความรู้สึกเขาขนาดไหนครับปาย
ก็ห่วงที่แรกเห็นที่เห็น status อ่ะ เราก็แบบแอบเป็นห่วงเลย เพราะว่านุ๊กธนดลเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เขาจะคิดทุกคำคิดทุกคำที่เขาโดนโดนดูถูกโดนว่าทุกอย่างในหัวใจอะค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเขาเป็นคน sensitive มากใช่ไหม
sensitive ดูภายนอกอาจจะเป็นคนยิ้มรื่นเริงแต่เขาเป็นคน sensitive ครับ
เออ
ได้คุยกับนุ๊กไหม?
ก็คุยกันเรื่อยๆ แต่ไอ้เรื่องดราม่าน้อยมากที่เราจะมาคุยกันให้เป็นจริงเป็นจังเพราะเราไม่อยากเก็บมาคิดในในใจมากกว่า
อืมส่วนมากจะเป็น feel โทรให้กำลังใจหรือแบบข้อความให้กำลังใจมากกว่าการที่จะถามใช่ไหม
ก็เป็นข้อความครับข้อความแล้วก็เราจะเจอกันอยู่ในงานคอนเสิร์ตบ้าง
อืม
แล้วตอนเช้าเราก็เพิ่งไปถ่ายหนังมาแล้วกัน ก็มีอัปเดตชีวิตกันเรื่อยๆครับเขาเป็นคนที่น่ารักเสมอเสมอต้นเสมอปลายลูกปลายก็เติบโตมากับดราม่าด้วย มันไม่ใช่ดราม่าแรกที่เราเจอ เราเจอมาเยอะแยะมากมาย แต่ทุกคนก็ยังคงเดิมอยู่เสมอ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
เรื่องของการให้เกียรติอะคอมเมนต์อะไรก็ได้ง่ายๆเหมือนกัน
ปายมักจะพูดเสมอว่าการให้เกียรติเกียรติใครสักคนมันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันอาจจะไม่สำคัญต่อตัวเขาแต่สำหรับเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราก็ให้เกียรติคนอื่นเสมอมา แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้ให้เกียรติเรา คุณก็ไม่จำเป็นต้องได้เกียรติประมาณนี้มากกว่า